ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจคำสามตัวเต็งก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับน้องปอบค่ะให้แม่เพิ่นซื้อเว้าให้ฟังเนาะค่ะ ค่ะความฝันของน้องปอบนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปเที่ยวเนาะค่ะกับสามีเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นก็ได้ไปเช่าห้องค่ะ ไปเช่าห้อง คนอื่นเขาเข้าห้องได้เนาะค่ะ แต่ว่าน้องปอบนี่เข้าห้องบ่ได้เพราะว่าบ่จักรหัสค่ะ ก็มีผู้เฒ่าคนหนึ่งเนาะค่ะก็ได้มาบอกรหัสน้องปอบค่ะ น้องปอบ ค่อยเข้าได้เนาะค่ะ ค่ะความฝันของน้องปอบสิเป็นจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้องปอบพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แป้งค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมีแปงสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เดินทางมาหาแม่แป้งค่ะท่านผู้ชมได้ยินข่าวมาว่าแม่แป้งนี่เพิ่นว่าน้องป๊อบฝันแล้วค่ะท่านผู้ชม
จ้าเพิ่นฝัน
เรื่องราวเป็นจั่งใดก็ให้แม่แป้งเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะว่าน้องป๊อบนี่เพิ่นฝันจั่งใด เป็นจั่งใดคะคุณแม่
จ้าเพิ่นฝัน เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปเที่ยวไสดอกบัดนี้ มันสิมีรหัสห้องเพิ่นว่า
ค่ะ
รหัสห้องอัน โอ้ย จั่งใดน้อ อันสิเข้าได้เพิ่นว่า อั่น ลูกสาวน่ะบ่มีรหัสห้องต้องเข้าเฮ็ดเป็นรหัสเดะเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
หมอก็เข้าห้องบ่ได้เนาะบ่มีรหัสห้องเพิ่นว่าฝันว่าไปเที่ยวเดะนี่เพิ่นว่า บัดนี้ก็มีผู้เฒ่ามาบอก มากระซิบใส่หูว่ารหัสห้องนั่นสามหนึ่งเจ็ดเพิ่นว่า
อ๋อค่ะ
เพิ่นฝัน เพิ่นฝันบ่ค่อยยาว
เป็นเป็นผู้เฒ่าผู้ชายผู้เก่าหั่นบ่
แม่น ผู้เฒ่าบ่แม่น
อืม
บ่แม่นบ่ได้ใส่ชุดขาวอิหยังดอกเพิ่นว่า แต่ว่าเป็นผู้เฒ่ามาซิมใส่หูว่ารหัส ห้องอันนี้นี่สามหนึ่งเจ็ดเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
ลูกสาวก็เลยแบบเอามืออันนี้นะเฮ็ดแบบรหัสก็เข้าไป
อ๋อ
ไปกด
ได้เพิ่นว่า
ไปกดรหัสแล้วก็เข้าห้องได้
ไปกดเข้าได้ ห้องงามงามเดะแม่หนูไปเที่ยวเพิ่นว่า
อืม
อืม
ผู้เฒ่าเพิ่นมาจักคนคุณแม่
คนเดียว
ผู้เดียว
แต่ว่าเพิ่นไปกับแฟน ในความฝันเพิ่น
เพิ่นก็ไปกับแฟนเพิ่นคือเก่าเนาะ
อืม ฝันว่าไปเที่ยวบัดนี้ เขาหมู่เขาเข้าห้องเบิดแล้วเจ้าของบ่รู้รหัสอะนะบัดนี้
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ที่แบบเช่าเจ้าของเขาก็บ่เห็น แต่ว่าจักผู้ชายผู้เฒ่ามาแต่ไสมาบอกว่า สามหนึ่งเจ็ดเพิ่นว่า
อืม
พอลองกดแล้วก็เข้าได้
แม่นก็กดสามหนึ่งเจ็ดเลยเด้อเพิ่นว่าก็เห็นเลขสามเลขหนึ่งเลขเจ็ด
อ๋อ เห็นเด็กสามเป็นสีใดค่ะ
สี สีดำดำนะเพิ่นว่า
สีออกดำดำ
ออกแบบคือเฮากดตังน่ะนะเพิ่นว่าแม่เพิ่นว่า
ค่ะเป็นเหมือน
เหมือนแบบตู้
แป้นพิมพ์เราปกติแหละเนาะแม่เนาะ
เออ ตู้ เอ ทีเอ็ม
ค่ะ
เพิ่นว่าลองซื้อเบิ่งเด้อเพิ่นว่าเพิ่นบอกแมวหนึ่งเจ็ดนั่น
นี่ก็ ค่ะ
แต่ว่า
สามหนึ่งเจ็ดเนาะแม่เนาะ
บ่ฮู้ว่าสิเข้าบ่เข้าเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็เพิ่น
เพิ่นก็ฝันจั่งซั้นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเลขเพิ่นบ่ขึ้นก็ลงเนาะ
ค่ะ
ค่ะบ่ขึ้นก็ลงก็ต้องกันกันเพิ่นไว้นำเนาะ
ค่ะ
แม่น
ส่วนตัวคุณแม่นี่ถ้าให้กันให้น้องนี่
ค่ะ
ก็หนึ่ง
คุณแม่สิกันตัวใดคะ
หนึ่งแปดบ่
กันหนึ่งแปด
ก็เจ็ดแปดตัวเนาะเลขหนึ่งกับเลขแปดก็ตัวเดียวกัน
ค่ะค่ะ
ค่ะ
โอ้โอ้
เจ็ดแปด
กันหนึ่งแปด
เลขหนึ่ง
กับเลขเจ็ดอันเดียวกัน
บ่บัดหามันขึ้นนะ
ค่ะ
ค่ะกัน
ค่ะ
สิบเจ็ดสิบแปดเนาะ
ขึ้นเนาะ ค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
กันขึ้นกันลงเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเคยเนาะเคยออกจังซี่เนาะ
เลขเพิ่นให้มาสามหนึ่งเจ็ด ค่ะ ก็
แล้วก็เจ็ดแปดเท่านั้นตัวเนาะ
กันหนึ่งแปด กันเจ็ดแปดไว้นำเนาะ
เพราะว่าเลขหนึ่งก็เป็นเลขเจ็ดเนาะลอง
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เบิ่ง
เจ็ดแปด เจ็ดเจ็ด จั่งซี้เนาะคุณแม่เนาะ
กันไว้เนาะก็แล้วแต่ผู้ชมเพิ่นสิ
ค่ะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมว่าเพิ่นสิมักบ่ก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง
มักชอบตัวใด
แต่ว่าพูด
เพราะว่าน้องป๊อบนี่เพิ่นฝันบ่ขึ้นก็ลงเนาะคุณแม่
แม่น
ค่ะค่ะ
เนาะ
จ้ะ
บัดนี้ในความฝันนั่นผู้เฒ่ามากระซิบบอกข้างหูแล้ว เพิ่นยังยืนอยู่หั้นบ่คุณแม่ตอนเข้าห้องหรือ
บ่เพิ่นก็หนี
หายไปเลยบ่คะ
เพิ่นหายไปเลย
อ๋อ
เหมือนว่าบ่แม่นคนนะเพิ่นน่ะ
เป็นเป็นเจ้าที่บ่จักเนาะ
แม่นมากระซิบบอกว่ารหัสเข้าห้องนี่สามหนึ่งเจ็ด
ค่ะ
ก็ลองไปกดเบิ่งติไปแตะเบิ่งพุ่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ลูกสาวก็ว่าเอามือไปแตะเบิ่งก็ขึ้นเลขสามเลขหนึ่งเลขเจ็ดพุ่นน่ะ
เขาบอกแล้วก็หายหนี้เลย
แม่น
ผู้กดนั่นแม่นน้องป๊อบหรือแฟนเพิ่นคุณแม่
น้องป๊อบ
เป็นน้องป๊อบเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นเป็นผู้กด แม่น
เพิ่นอายุจักปี
เพิ่นไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้อายุเพิ่นยี่สิบเอ็ด
อายุยี่สิบเอ็ดปี
ยี่สิบเอ็ด
เพิ่นได้จักใบอัน
ลอตเตอรี่เพิ่นได้คู่หนึ่ง
ลอตเตอรี่เพิ่นน่ะ ได้คู่หนึ่ง
เพิ่นซื้อสามหนึ่งเจ็ด
อ๋อ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยเว้าให้แม่ฟังมื้อนี้เพิ่นเพิ่นโทรมา
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะงวดนี้แม่น้องแป้งบ่ทันได้ฝันเนาะ
ยังอยู่
ค่ะรอแม่น้องแป้งฝันจังสิมาติดตามอีกเทื่อเนาะ
ค่ะ
จ้าอดีตลูกฝัน
ค่ะ
อันนี้น้องป๊อบฝัน แต่ว่าน้องป๊อบนี่ก็ฝันแม่นคือกันเนาะคุณแม่เนาะ
ลองเบิ่งเด้อหนึ่งเจ็ดเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นได้อยู่เพิ่นฝันเมื่อคืนเนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ลอตเตอรี่ไว้เพิ่นก็
โอ้ฝันเมื่อคืนนี่
ถ้าเบิ่ง นะ
ฝันใหม่ๆเนาะ
ก็โทรมาเว้าให้แม่ฟังเลย
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นซื้อลอตเตอรี่คู่หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดได้อยู่
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าก็รอติดตามเบิ่งอีกเนาะ เผื่อน้องเพิ่นฝันอีก เพิ่นซื้อลอตเตอรี่มาแล้ว
ค่ะ
อะให้บัดห่าน้องเพิ่นเสี่ยงแล้วเพิ่นฝันเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่าสิลองเสี่ยงเบิ่ง
ค่ะ จั่งใดก็ฝากคุณแม่สอบถามน้องเพิ่นแล้วก็มาแบ่งปันให้ เอฟ ซี เราอีกรอบหนึ่งเนาะคุณแม่เนาะ กับความฝันของน้องป๊อบค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ แต่ว่าน้องกอบนี่เพิ่นก็ฝันแม่นของเพิ่นอยู่เนาะแต่ว่าก็กันแน่
<laughs> แม่น ลางเทื่อก็ขึ้น
ค่ะ
ลางเทื่อแบบ
ค่ะ
ค่ะ
เทื่อก็ขึ้นเทื่อก็ลงเนาะ
แล้วแต่
ค่ะ
ค่ะ
เท่าที่จำได้น้องกอบฝันเนาะ
ค่ะ เพิ่นก็ว่าลองซื้อแหน่เด้อแม่
ค่ะ
หนึ่งเจ็ด บ่ บ่ แบบเพิ่นก็บ่เคยฝันแบบนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมแต่บ่เคยฝันจักเทื่อเนาะ
เพิ่นว่ามีหมู่ไปนำกันบ่
หมู่เขาก็มีแต่ว่าบ่รู้เขา
หมู่หลายอยู่เพิ่นว่า
ก็คือ แม่น บ่รู้จักเขา หมายถึงว่าเหมือนว่าบริษัทให้ไปเที่ยวนะ แต่ว่า
ค่ะ
แต่ว่าหมู่
หากคือบ่หมู่เจ้าของจักไปทางใดเบิดอะนะมีแต่คนแบบบ่รู้จักนะ
อื ม
บ่คุ้นหน้าคุ้น
ค่ะ
เออ เขาเข้าห้องเขารู้รหัสเบิด
ตา
แต่ว่าก็บ่รู้ของเขา
ค่ะ
ห้องรหัสเจ้าของก็บ่รู้รหัสห้อง
อืม ค่ะ
เขาบ่ได้บอกมาเนาะ
ตอนไปนั่นน้องกอบนี่สิสิคุ้นกันอยู่เนาะคนในโรงงานพอไปถึงห้องพักบ่มี
แม่น บ่เห็น บ่เห็นไผสิถามว่าจั่งใดจั่งซี้นะ เขาหนีเข้าห้องไผห้องมันเบิด
ค่ะ
ก็มีผู้เฒ่ามากระซิบบอกว่า สามหนึ่งเจ็ด
เป็นผู้ชายแม่นบ่คุณ
อืม
แม่น
แม่เนาะ
รหัสห้องสามหนึ่งเจ็ดกดเข้าไปก็จะได้ จะได้
ค่ะ
ค่ะ
ไปเปิดจั่งใดก็บ่ได้นั่นนะ
แต่ว่าส่วนมากถ้าน้องป๊อบเพิ่นฝันนี่สิเกี่ยวกับผู้เฒ่าเนาะ
<laughs> เพิ่นว่า แม่น
บ่ผู้เฒ่าก็แม่ชีเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะเพิ่น เพิ่นสิมักฝันจั่งซั้น
บัดนี้คุณแม่ได้ถามเพิ่นบ่ว่าแม่ชีชุดขาวนั่นมาบ่งวดนี้มาแล้วบ่
อือ เพิ่นบ่เห็น เพิ่นยังบ่เห็นอยู่พู้นน่ะ
อ๋อ บ่ทันเห็นเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ค่ะ
ความฝันของแม่น้องแป้งมีหยังอีกเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีจ้า
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี่
คลิปนี้
ขอบคุณค่ะ
ก็มาสรุปตัวเลขของน้องป๊อบค่ะน้องป๊อบนี่เพิ่นฝันซื้อแม่เพิ่นเนาะค่ะให้แม่เพิ่นมาเล่าให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะน้องป๊อบนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปเที่ยวค่ะ เพิ่นก็ได้ไปจองห้องเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นเข้าห้องบ่ได้เนาะค่ะบ่จากรหัสเนาะค่ะก็มีผู้เฒ่าผู้หนึงเนาะค่ะ มาบอกรหัสห้องค่ะ รหัสห้องเพิ่นก็สามหนึ่งเจ็ดค่ะสามหนึ่งเจ็ดเพิ่นก็กันไว้เนาะค่ะ กันหนึ่งแปดเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดค่ะก็อายุของน้องป๊อบกะยี่สิบเอ็ดปีค่ะ วันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันดำดำด้วยๆเฮ่งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของน้องป๊อบค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ